สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม โอเคครับเหมือนจะมีข้อมูลหลุดจากนิตยสารจำนะผมล่าสุดเลยนะเกี่ยวกับเกม One Piece Bounty Rush นะฮะจะเป็นยังไงเนี่ยไปดูรูปไปดีกว่าครับผมนี่เลยผมก็ตัวละครใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในเกม One Piece Bounty Rush เนี่ยก็คือ Viper นั่นเองนะถ้าเราดูจากวันเวลาตรงนี้เนี่ยก็แสดงว่ามันน่าจะเข้าเกมวันที่ ยี่สิบหก เดือนนี้นะครับผมจริงๆก็อีกไม่กี่วันแล้วนะครับผมแล้วเมื่อดูจากรูปเนี่ยเหมือนมันจะแจกตั๋วเงินนะผมให้พวกเรานะฮะโดยไอ้ตั๋วเงินนี้เนี่ยเหมือนมันจะการันตีสี่ดาวหนึ่งตัวนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าจะการันตีไวเปอร์หรือเปล่านะผมผมว่าไม่น่าใช่นะน่าจะการันตีสี่ดาวหนึ่งตัวเฉยๆนะผมไวเปอร์แค่เอารูปมาประกอบเฉยๆนะแล้วก็การมาของไวเปอร์เนี่ยเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะผมว่าจะมาเป็นตัว step หรือว่าจะมาเป็นตัว limited อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าตัว limited เนี่ยน่าจะไม่ใช่นะอาจจะมาเป็นตัว legend ก็ได้เหมือนกันนะผมเพราะว่าดูจากการมาแล้วเนี่ยเหมือนจะแบบเป็นตัวที่ค่อนข้างจะพิเศษนิดนึงนะผมแล้วก็ดูจาก background ข้างหลังเนี้ยแบบเป็นแบบ gold ว่าผมสีทองนะเข้าแบบอีเวนต์ไอ้ตู้ตู้ล่าสุดที่เข้ามารายเดือนเดือนนี้เลยนะผมก็ต้องมารอลุ้นกันนะผมจริงๆก็อีกไม่กี่วันแล้วนะผมวันที่ยี่สิบหกนี้มันก็มาแล้วนะจะได้รู้สักทีว่าจะมาเป็นตัว step หรือว่าจะมาเป็นตัว legend นะครับผมหรือไม่แน่ว่าอาจจะมาเป็นโคล่าให้แลกอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะแล้วถ้าไวเปอร์มาอย่างนี้แล้วเนี่ยไอ้ข้อมูลหลุดที่เคยหลุดออกมาว่าด่านสกายเปียเนี่ยจะมาให้เล่นเนี่ยก็มีโอกาสสูงเหมือนกันนะผมที่จะเข้ามาพร้อมกับไวเปอร์นะฮะสมมุติว่ามันไม่มาเนี่ยแล้วมันจะมาตอนไหนได้อีกผมก็ไม่แน่เหมือนกันนะอาจจะมาหลังจากไวเปอร์สักอาทิตย์หนึ่งก็ได้นะฮะจริงๆถ้าในกรณีที่ไวเปอร์มาเป็นตัว limited เนี่ยผมแนะนำให้ลองสุ่มดูสักหน่อยก็ได้นะถ้ามันแบบเออ limited จริงๆนะผมแต่ว่าโอกาสที่มันมาเป็นตัว limited มันก็น้อยอยู่นะสำหรับไวเปอร์มันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะผมแต่ว่าบางคนก็น่าจะชอบอยู่นะไวเปอร์เนี่ยผมว่าผมเชียร์ให้มันมาเป็นตัว step มากกว่าผมมาเป็นตัว step ธรรมดาเลยก็ได้นะหรือจะมาเป็น legend ก็ได้เหมือนกันนะผมแต่ว่าถ้ามาเป็น legend เนี่ยความเก่งมันต้องแบบเออเก่งหน่อยนะผมแต่ถ้ามันมาเป็นตัว step เนี่ยแนะนำว่าอย่าพึ่งสุ่มเด็ดขาดเลยนะผมเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยเราไม่รู้ว่าตัวอะไรจะมาอีกนะผมมันเปิดมาเป็นไวเปอร์แบบนี้เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเดือนนี้ตัวอะไรจะมาต่อจากไวเปอร์นะฮะแถมอีกอย่างเนี่ยตู้เดือนนี้เนี่ยมันก็มาแบบแปลกๆนะผมมาเป็นตัว legend เก่าๆมาให้สุ่มนะก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตเดี๋ยวจะมีตัวเทพๆมาให้สุ่มหรือเปล่าผมไอ้พวกนี้เนี่ยน่าจะเป็นตู้ดักเพชรเฉยๆนะครับผมแต่ก็สำหรับคนที่ชอบไวเปอร์เนี่ยก็สุ่มเลยผมไม่มีใครห้ามเลยนะฮะโอเคครับคิดยังไงกันบ้างเกี่ยวกับไวเปอร์นะผมคิดว่าจะมาเป็นตัว step ไหมหรือว่าจะมาเป็นตัว legend นะผมหรือว่าจะมาเป็นตัว limited ไปเลยนะใครมีความเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันวันที่ยี่สิบหกนะผมบ๊ายบาย